เอ้าเอ้ยเอ้ยเอ้ย สู้หน่อยสู้หน่อยโอ้โหย โอ้โหยหลบก่อนเอ้ยโอ้ยมาเป็นขันเลย เฮ้ย เฮ้ย
นี่แหละนี่
นี่แหละไอ้แก้วสู้ได้
ไม่ไม่ใช่
โอ้ยเรียบร้อย โย่ โย่โย่ โย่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 
อุ้ยมีคนเอาน้ำเย็นมาสาด
เลยระวังปืนหล่นระวังปืนหล่น
อ๋ออุตส่าห์เหน็บปืนเอาไว้สวัสดีค่ะทุกคนสุขสันต์วันสงกรานต์ด้วยวันนี้ยังไม่ถึงวันสงกรานต์วันที่สิบสองแต่ว่า
เริ่มเล่นกันแล้ววันนี้ซึ่งตอนนี้เรามาเล่นสงกรานต์ที่สนามหลวงนะครับ ป้าว่านะมันเป็นสงกรานต์ปีแรกที่หนูได้ออกมาเผชิญโลกกว้างขนาดนี้ปีก่อนหน้านี้หนูไปอยู่แค่หน้าบ้านเพื่อนแต่ปีนี้ออกมาโลกกว้างเลยนะ
ปีของปี เฮ้ยเดี๋ยว
ร้อยแก้วจะมาดูใคร
หนูอยากดูนี่โฟอีฟ
หนูอยากดูโฟอีฟเหรอห้าโมงป้าอยากดูนี่
อี ดี เอ็ม
พาราดอก เปเปอร์เพนนี่อ่ะไปร้อยแก้วเตรียมปืนมายิงยัง
ยิงปลาคนแรก จะยิงกับประสาทตาย
เดินเพลินเพลินผ่านไปก่อนเดินผ่านไปก่อนแล้วค่อยยิงหันหลังหันไปยิงอันนี้ยิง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 เอออย่างนั้นแหละ
ที่ร้อยแก้วจะไปสนุกกับการเล่นน้ำนะคะร้อยแก้วขอมาชมดีกว่าว่าเทศกาลเมืองไทยเนี่ยมีอะไรบ้าง
มหาสงกรานต์ World Water Festival เว้ย
ดีน่าดู
งานดีลมดีด้วยนะงานเขายิ่งใหญ่มากเฮ้ยจะบอกก่อนว่ามีโดรนตอนกลางคืนด้วยนะ
ใช่ใช่โดนโดนแบบโดนแปลอักษรใช่ไหม
ถ้า ใช่เดี๋ยวจะขึ้นตรงนี้เลยตรงขึ้นตรงวัดพระแก้วนี้เลยตอนนี้ก็มาเดินผ่านนี่ครับซุ้มผ้าบาติกนะครับ ทำให้สวยๆนะลูก
มาสงกรานต์นี้สุนทรพิพัฒน์
มาเกาะรั้วหน้าขนาดนี้เลย
เดี๋ยวทอยเดี๋ยวทอย
เดี๋ยวถอยเดี๋ยวถอย มาแล้วมาแล้ว โอ้โหร้อยแก้ว
ตอนที่ดูรูปเธอ แต่มือ และตา ครั้งใจ ยังเห็นเธอ
บอกฉันอย่าร้องไห้
เธอบอกว่า น่ารักแบบน้องชาย
หลังจากที่เราดูคอนเสิร์ตโฟร์อีฟเสร็จแล้วเราจะไปดูขบวนพาเหรดกัน
ใช่ไปดูขบวน
ตอนนี้ขบวนพาเหรดอะมาเวลานี้กำลังดีนะคนไม่ร้อนจะได้ไปดูได้ เอ้าเอ้ยเอ้ยเอ้ยน่ารักมาก เอากลับไปอยู่บ้านได้ไหมเนี่ย
เอาไปที่บ้านนะครับ
เอาขบวนมาเรื่อยๆเลยนะยังไม่หมดยังไม่หมดเดี๋ยวเราเดินตรงไปข้างหน้าหน่อยเพราะว่าฉากหลังจะเป็นวัดพระแก้วลูกไปสู้หน่อยสู้หน่อยโอ้โห โอ้โห หลบก่อนเอ้ยโอ้ยมาเป็นขันเลย ไปแก้วหลบแล้ว
ระเบิดลง
แก้วนี่ช้างไทยแต่รู้ โอ้น่ารักมากขอบคุณมากครับโอ้โหผีเสื้อ โอ้ยสวยจังเลยครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับน่ารักจังเลย โอเคครับตอนนี้เราก็น่าจะต้องเว้นขบวนแต่เราจะไปพักท้องเรานิดนึงไปกินข้าวก่อน มีอะไรกินบ้างดีวะ ครับผมทั้งแถวเลยครับมีข้าวไข่เจียวอะไรแก้วแต่พี่คนนั้นไปไหนแล้วมัน
ไข่เจียวไหมคะ
เอาอะไรบ้าง โหเต็มถุงมากนะครับ
ราดไปเลยนะคะ
เอ้ยเผ็ดเปล่า
ไม่เป็นไรกินได้ไม่ไม่เผ็ดมาก
อ่ากินได้ ไม่เผ็ดมากครับไม่เป็นไรเผ็ดเรามาคืนได้ลูก
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
เอาเอาคืนได้แต่เขาไม่คืนตังค์
เอาไม่คืนตังค์ถูกต้อง ไปแก้วนี่ขบวนที่หนูชอบอะประกาศอะ
ระวังกระเป๋าตังค์กันดีๆนะคะหนูจะกิน
เฮ้ยใหญ่แล้วมาแล้วใหญ่แล้วมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นี่แหละนี่
นี่แหละแก้วสู้เลย เอ้ยกลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อนแพ้แล้วกลับมาก่อน แล้วแก้วแล้วโอ้โหแล้วแก้วเฮ้ยไม่ไหวเว้ยไม่ไหวเฮ้ย
โอเคโอเคเขายกธงขาวแล้วเขายกธงขาวเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
โอ้ย แล้วแก้ว
นี่เก็บไว้ก่อน
ไม่ไหวก็บอกเขาสิลูก
มีใครแน่จริงอยากเล่นน้ำอีก
โอ้ยเรียบร้อย แล้วแก้ว
ไม่แกแล้วแบบพึ่งอย่างเงี้ย
ไม่ใช่แค่นี้เพราะว่ามันจะมีโซนเปียกเดี๋ยวป้าพาไปโดน เปียกแน่ๆ เอายัง
มาเลย
โอเค เมื่อกี้ร้อยแก้วยิงตัวเล็กใช่ไหมบอสมาแล้วร้อยแก้วนู่นบอสมาแล้วเห็นเปล่า บอสตัวใหญ่อยู่นู่นเห็นเปล่า โอ้ข้างบนฉีดใหญ่เลยเว้ยเราเดินขบวนพาเหรดมาแล้วก็จะเข้าสู่โซนนี้แล้วครับ อี ดี เอ็ม
พร้อมบวกสุดๆอ่ะพร้อมบวกแบบพร้อมบวก
พร้อมบวกเหรอ แต่เราก็จะมาตื้อๆกันดูเป็นประสบการณ์ซะหน่อยนะ
ได้
ปกติร้อยแก้วเคยเล่นสงกรานต์แบบ
หน้าบ้านหน้าบ้าน
หน้าบ้านมีรถ วิ่งมามีถังน้ำใช่ไหมวันนี้เรามาร่วมงานที่สนามหลวงนะครับ ชิงช้าสวรรค์น่าจะคนเยอะนะ เฮ้ย ตัวนี้เขาจะเล่นน้ำก็ได้จะฉีดน้ำก็ได้ไงตัวนี้เปียกได้ครับตรงนั้นเข้ามาต้องระวังด้วยกล้องเกิ้งมือถือก็เก็บใส่ซองแล้วโอ้โหดูฝรั่งคนนี้โอ้โห
ตอนนี้จะมีคนหลอยเราเยอะมาก
ใช่คือเราจะไปโซนอาหารแต่เราต้องฝ่าฝ่าโซนนี้ไปก่อน
ใช่เราคงอิ่มน้ำก่อนที่จะไปถึง
โอ้ย โย่ โย่โย่ โย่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 
อุ้ยมีคนเอาน้ำเย็นมาสาด
อ่ะ ข้างในก็อย่างเดือดเลยดูเด่นป่ะ
เอาแดนไปเลย ยังยังไม่มา ไปกันต่อ ตอนนี้มาอยู่โซนของกินแล้วไม่รู้จะกินอะไรดีของเยอะมาก
เดี๋ยวเราเดินไปดูอันไหนที่แบบคนน้อยๆเอาซื้อแบบ
ใช่ไม่ใช่ต้องเอาคนเยอะๆสิมันจะได้อร่อย
พอกินได้ เอาเหรอ
แถวนี้
ก็จะนานนะสิ อันนี้เป็นอาหารเหนือใช่ไหม
ช่วงนี้เป็นช่วงช้อปปิ้งหาของกินก่อนไปเล่นสงกรานต์ต่อ กลายเป็นร้านใหญ่
ลาบเป็ดใช่ไหม
ค่ะ
เอาเอาหมูให้สองไม้
ค่ะ
แล้วก็ข้าวเหนียวให้สองห่อแล้วกันนะ
ค่ะข้าวเหนียวสีขาวสีดำเอารักเมียหรือลืมผัว
อ้าวมันรักเมียหรือลืมผัว
รักเมียสีขาว ถ้าลืมผัวจะสีดำจ้ะ
ทำไมอ่ะ
ก็มันอร่อยจนสามีไม่ได้ทาน
โอเคครับ ได้อะไรมาบ้างเนี่ย
ได้ซาลาเปา เอ่อแล้วก็ไส้อั่ว ขนมจีนน้ำเงี้ยว
หมู
ข้าวเหนียวมะม่วง
เอาข้าวเหนียวม่วง มีหนังกลางแปลงด้วย
ใช่หนังเรื่องสัปเหร่อ
แต่ ตอนนี้ครับระหว่างที่เรากำลังจะกลับไปตอนนี้โดรนขึ้นมาแล้วนะครับเป็นการแสดงโดรนนะ
Is มหาสงกรานต์ World Water Festival twenty twenty-five.
เทวี
โหสวยมากเลยอ่ะเพิ่งเคยเห็นโดรนแบบบินใกล้ๆแบบนี้นะ
We hold a, a powerful journey into the Thai New Year full of joy and blessings.
โอ้แต่เขาบังคับยังไงเขาใส่โปรแกรมยังไงเนาะ ที่มันจะสามารถบินเป็นรูปเป็นร่างอย่างนี้ได้
เขาบอกว่าใช้ประมาณตัวประมาณพันสองร้อยตัว
พันสองร้อยตัวเหรอ
น่าจะใช่น่าจะใช่หรือไม่ก็
น่าจะมากกว่าหรือเปล่าป้าว่า
ยิ่งใหญ่และทรงคุณค่า
ใช่มันหมุนด้วย
ยืนยันพัฒนาภาพที่สี่ครับหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนสะท้อนถึงพลังแห่งวัฒนธรรมไทย
หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือน อ้าวนี่ไงหาวเป็นดาวเป็นเดือนนี่ไงเป็นรูปดาวเดือนอยู่ข้างบนเห็นไหม
Hanuman Celestial
รถตุ๊กตุ๊กที่มีคนเล่น
อ๋อเป็นรถตุกๆอันนี้
กับยักษ์ตัวแทนแห่งวรรณคดีไทยที่เปี่ยมด้วยภาพลักษณ์แห่งความน่าเกรงขามกลับกลายมาเป็นยักษ์รถตุ๊กตุ๊กยานพาหนะสุดคลาสสิก
เห็นป่ะเป็นรถตุกๆป่ะเห็นป่ะ ตอนนี้ก็เป็นโดรนแปลเป็นรูป I love Thailand
ไทยเป็นบ้านที่คนไทยกลับมาเยือน เกิดจากการร่วมมืออย่างยิ่งใหญ่ของกระทรวงวัฒนธรรม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย Amazing Thailand เป็นฟันเฟืองแห่งความภาคภูมิใจ และอยู่เบื้องหลังการแสดงสุดตระการนี้
ตอนนี้โดรนก็ลงมาจอดแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปดูโชว์
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะให้กับการแสดง
อย่างอื่นกันต่อนะครับ ร้อยแก้ว Paper Planes มาแล้ว
ชูมือขึ้นมาสูงสูงพร้อมกัน ลงไป ส่งเสียงดังๆหน่อยว่า ขอดูมือชาวร็อกสูงสูงพร้อมกันหน่อยโล
แล้วก็เป็นชาวล็อกกับเขาได้ไหม
ได้ชาวล็อก
เตรียมตัว
เพลงนี้
บอกไปพร้อมกันไป
เฮ้เฮ้เฮ้
ให้จมมาความเสียใจเสียอยู่เลยความว่างเปล่า ที่เกิดไปด้วยน้ำตา จะหมด
ทุกคนครับตอนนี้ เป็นการแสดงของพี่ฮายนะคะแต่ว่าเราต้องปิดคลิปกันก่อนเพราะว่า
ใช่เพราะเดี๋ยวเราจะเข้าไปเต้นกันเต็มที่แล้วเดี๋ยวเราจะไม่ได้ถ่ายตลอดใช่ไหมเดี๋ยวร้อยแก้วจะเข้าไปดูคอนเสิร์ตแล้วเดี๋ยวป้าจะรอดูพาราดอกด้วย
ใช่ ใช่ค่ะทุกคน
คือสงกรานต์ปีนี้จัดดีมากครับที่สนามหลวงนะยังไงถ้าเกิดว่าปีนี้ได้ดูแล้วถ้ามาทันก็มาถ้ามาไม่ทันก็ปีหน้าก็มานะครับ
ใช่ปีหน้าก็มาใหม่ได้ดูสิคะว่าดูทุกคนดูนะว่าคนเยอะแค่ไหนดูเยอะมาก งั้นร้อยแก้วก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะเพราะว่าจะไปดูโชว์พี่ไฮต่อแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะคะอย่าดื่มและขับนะอันตรายเดินทางปลอดภัยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายสุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ
ไปเข้าไปข้างในไป